สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อตุ๊กตานะคะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์เกี่ยวกับการรักษาโรคค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรักษาโรค ก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าเคยทำงานเกี่ยวกับทันตกรรมอะค่ะ แล้วทีนี้ปัญหาคือเกิดเป็นพังผืดข้อมืออักเสบอะค่ะ จับธนบัตรก็ไม่ได้ค่ะ จับตังเหรียญก็ไม่ได้ค่ะ จับอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าทุกครั้งที่จับมือจะชาแล้วก็เจ็บแล้วก็เกร็งค่ะ แล้วทีนี้ไปพบคุณหมอ คุณหมอเลยบอกว่าให้หยุดการทำงาน ไม่งั้นมือจะใช้ไม่ได้อะค่ะ ทีนี้ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าก็เลยให้ออกจากงานแล้วก็หยุดงาน ซึ่งตอนนั้นก็กังวลอยู่เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายหลายอย่างที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วก็หลายๆสิ่งที่ต้องเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่าให้วางใจในพระองค์ ตอนนั้นที่เจ็บป่วยใหม่ๆก็รับไฟผ่านอาจารย์หมอทาง YouTube ของอาจารย์หมอวรุณนะคะ พอทีนี้ก็เลย search หาทางอินเทอร์เน็ตว่ามีคริสตจักรไหนบ้างที่เคลื่อนด้วยไฟ ข้าพเจ้าก็เลยเจอคริสตจักรน้ำมูลใหม่ ก็เลยตัดสินใจมารับไฟก่อนหน้านั้น แล้วก็ตัดสินใจเมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ เดือนกรกฎาคมตัดสินใจผูกพันตัว แล้วก็รับไฟจากพระเจ้าชำระชีวิตข้าพเจ้าเปลี่ยนเลยค่ะ รับไฟไม่นานรู้สึกเลยว่ามือข้าพเจ้าหายป่วย หายจากการเจ็บป่วยตั้งแต่รับไฟอะก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ อาการก็ดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้หายเป็นปกติสามารถทำงานได้แล้ว พระเจ้าแสนดีและอยากจะบอกพี่น้องทุกคนนะคะว่าไฟเท่านั้นค่ะที่ช่วยเราได้ คริสเตียนมีไฟจะทำให้ชีวิตของเราบริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็พระเจ้าก็แสนดีที่เราจะช่วยคนของพระองค์เสมอ ขอถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ